ต่อไปเป็นการขูดเกล็ดขนปลาฉลามนะครับปันนี้
อ่าถามแน่
กินดินทราย
ถามแน่
ถ้าบ่ขูดออกกินบ่ได้ครับมันหยาทราย
ถามถามแน่เป็นหยังคือต้องต้องขูดขนขูดขนนำไอ้
เพราะว่า นี่ครับเกล็ดมันละเอียดละเอียดนี่มันเป็นทรายเลยครับนี่
บ่แม่นเพิ่นบ่
แม่นครับมีแต่ขี้ดินทรายเลยครับนี่
ที่พี่น้องเห็นนี่
แม่น
มันบ่แม่นหนังมึนๆนะครับมันมันมันสิเป็นหยาๆเลยพี่น้อง
แม่น
มันสิเป็นทรายๆหยาๆเนี่ยเบิ่งในโทรทัศน์หรือทีวีนี่มันคือหนังปลาฉลามมันมึนๆเป็นตากินนะครับ
แต่ว่า
แต่ว่ามันเป็นเม็ดทรายเนาะครับเนาะ
เป็นคล้ายๆกระดาษทรายเนาะ
แม่น แม่นครับ
คันบ่ขูดก็บ่ได้เด้พี่น้องกินบ่ได้
อืม
นะครับ ขั้นตอนนะครับพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวช่างช่างเบิร์ดสิมาขูดให้เบิ่งพี่น้อง
ครับ
มันก็ต้มน้ำบ่
รวม รวมมือห่อนนะครับพี่น้อง
ท่าเมืองชาแนล
นะครับพี่น้องมื้อนี้พี่โจเพิ่นก็ได้อาหารทะเลมาฝากจากชลบุรีนะครับ
แต่ฉลามมาฝาก
พี่โจนะครับเพิ่นก็ไป
ขึ้นมา
หาภรรยาเพิ่นอยู่ชลบุรีขากลับขึ้นมาเพิ่นก็ได้แนวมาฝาก น้องนุ่งนะครับทีมงาน
มันบอกอยู่บ่
ตอนนี้ก็ยังเบิ่งบ่ออกนะว่าเป็นหยังพี่น้อง
ตัวนี้หอยพี่น้อง
พี่น้อง
มากินหอยมัน
ให้มากินหอยครับตัวนี้หอยครับพี่น้อง
โอ้หอยนางรมใหญ่พี่น้องโอ้สุดยอด
นี่จะลำใหญ่ๆครับหอย
อันนี้ยังพี่น้องเนี่ย
โอ้ตัวนี้กลางกลางใหญ่ครับพี่น้อง กลางใหญ่
โอ้ย
นี่ตัวใหญ่
ให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่กั้งมาแต่ชลบุรีเป็นจั่งใดกั้งสุดยอดอีหลีครับ
สุดยอดเลยครับตัวนี้พี่น้อง
ตัวนี้คืออิหยังบ่แม่นปลาเปืองบ่หรือจั่งใด
โอ้ยบ่แม่นปลาเปลืองเนาะ
ไอ้ช่างเบิดเอาขึ้นเบิ่ง โซ่หัวโซ่หางมันงามๆเบิ่งกันน่ะเป็นจั่งใด
โอ้ยปลาหายากครับปลาหลามครับพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องฉลามเด้ครับเนี่ย
ฉลามครับมาจากทะเลสดๆครับ
ฉลามของแท้ ก็สิอยู่ว่างนี่แหละครับหู แต่แต่ส่วนมากก็ยังเขาตัดขีบไปเฮ็ดหูฉลาม
บ่แม่นกินได้เลยพี่น้องนี่ ต้องไปขูดขนขูดหยังออกเลยพี่น้องจังสิกินได้
คือ
ต่อไปเป็นการขูด เกล็ดขนปลาฉลามนะครับปันนี้
อ่าถามแน่
ขี้ดินทราย
ถามแน่
ถ้าบ่ขูดออกกินบ่ได้ครับมันหยาทราย
ถามถามแน่เป็นหยังคือต้องต้องขูดขนขูดขนนำไอ้
เพราะว่า นี่ครับเกล็ดมันละเอียดละเอียดนี่มันเป็นทรายเลยครับนี่
บ่แม่นเพิ่นบ่
แม่นครับมีแต่ขี้ดินทรายเลยครับนี่
ที่พี่น้องเห็นนี่
แม่น
มันบ่แม่นหนังมึนๆนะครับมันมันมันสิเป็นหยาๆเลยพี่น้อง
แม่น
มันสิเป็นทรายๆหยาๆเนี่ยเบิ่งในโทรทัศน์หรือทีวีนี่มันคือหนังปลาฉลามมันมึนๆเป็นตากินนะครับ
แต่ว่า
แต่ว่ามันเป็นเม็ดทรายเนาะครับเนาะ
เป็นคล้ายๆกระดาษทรายเนาะ
แม่น แม่นครับ
คันบ่ขูดก็บ่ได้เด้พี่น้องกินบ่ได้
อืม
นะครับ ขั้นตอนนะครับพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวช่างช่างเบิร์ดสิมาขูดให้เบิ่งพี่น้อง
ครับ
มันก็ต้มน้ำบ่
รวม รวมมือห่อนนะครับพี่น้อง ไปจุ่มครับพี่น้องเห็นเปลือยไรเปลือยไรของมุมครับผม นะครับดูครับพี่น้อง บ่ได้กินง่ายๆเลยครับนี่ นะครับ นะครับเห็นบ่ครับสาย
อู้ฟังแต่เสียงพี่น้องว่าแม่นกระดาษทรายเพิ่นเลยพี่น้อง
เป็นสายเลยครับ
นี่เกล็ดมันเด้อครับพี่น้องเกล็ดมัน
แต่บ่กูดอกกินบ่ได้ครับหญ้าครับพี่น้อง นะ นะ กินง่ายดอก หากินยากหากะกินยากแล้วเฮ็ดก็ยากอีกพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กิน
อ่าครับพี่น้องหลังจากขูดขนแล้วเออบ่แม่นครับขูดเกล็ดแล้วก็สิเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง ฉลามขูดเกล็ดแล้วนะครับ
ไปสินะพี่น้อง
ตอนนี้เป็นขั้นตอนหลืบเนื้อนะครับ
แม่นครับ
ปลาฉลามนะครับพี่น้อง หลืบเนื้อปลาฉลาม
บ่มีส่วนใดถิ่มเนาะพี่น้องเอาเบิด ลืมเอามีดมานำพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เตรียมตัวไว้อันนั้นตั้งหลักนะครับพี่น้องเพิ่นมาเซอร์ไพรส์ครับ ตามสภาพนี่แหละครับ
อ่ามันเครื่องว่า เรียกว่าเครื่อง
พี่น้องนี่ก็จำเป็นนะ
พี่น้องนะ
โอ้โหพี่น้อง ต้องไปเอ้ย นี่มีดใหญ่มากกว่าเก่า คือเก่านะพี่น้อง มีดเก่า
ปกติบางเป็นเป็นพวกหมูเลยพี่น้องพวกหมูวันนี้มาปอกปลาฉลามมาก็ต้องครับ
ครับ
คือยังเป็นหมูอยู่พี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับ
หนังงา
ไก่เนี่ยมาซอยซอยเป็นเหรียญมาเลย
ซอยเป็นเนี้ยนะพี่น้องนะนี่ครับ
อันนี้
กินพอดีนะครับพี่น้อง
ซอยซอย
กินมันจังกินง่ายนะพี่น้อง
มองหางมันนะครับนี่เนาะ
แม่นครับ
ซอยเป็นเหรียญเลยครับพี่น้องเฮ้ยกระดูกมันก็เป็นตะหยำพะโล้พี่น้อง
ยำปุดๆคือกันนะครับพี่น้อง กินได้เบิดครับหัวเหือนี่
ก็สิจุดประทัดใหญ่
สะอาดเบิดหัว พี่น้อง
จุ๋ยไปเสื้อ
ยับไป
พอบ่
ครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลวกปลานะครับลวกปลาเพื่อเอาไปผัดครับเพราะมันยังบ่ข้าวครับ
ปลาฉลาม
ปลาฉลามนะครับลวกแค่ก่อนนะครับยังบ่ข้าวครับ ลวกแล้วจังไปผัด
อ่าพี่น้องสิเป็นแนวนี้เด้อหลังจากลวกแล้วมันสิเป็นแนวนี้ล่ะ
ปลาอย่างนี้
ปลาฉลามครับ
ปลาฉลาม
หอยนี่มันต้องล้างก่อนครับเพราะว่าโดยปกตินี่ โดยธรรมชาตินี่ หอยมันจะมีกลิ่นนิดหน่อยหนึ่ง มันต้องล้าง บ่ล้างบ่ได้ครับหอยนี่
เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องต้องล้างหอยก่อนเด้อพี่น้อง
อืม หอยนี่ที่มันงามพุ่นน่ะเออมันจะ
โอ้พี่น้องหอยอีหลีนั่นพุ่นล่ะ
ตูนๆใหญ่ๆขาวๆเออ แต่ว่าก็สิล้างอยู่ประมาณ สองน้ำนี่นะครับ เพราะว่าบ่ล้างบ่ได้ครับ แหนครับแหนเอิ้นแหน มันสิล้างอีกน้ำหนึ่งครับ
สองช่องน้ำนะครับพี่น้อง
สองน้ำ
อ่าพี่น้องน้ำหนึ่งเดี๋ยวปล่อยผ่านไปนะครับ น้ำสองนะครับมัน
ซ้อนนะครับผม ขาว
เป็นไงครับนั่นการสัมผัสหอยมันรู้สึกแนวใดครับ
มันจะ มันมันมือลื่นๆนะครับ
ตัวบางหอยแท้ก็คือกันเนาะครับเนาะมันมือมันเลื่อนกัน
มันลื่นเพราะว่ามันเป็นหอยนางรมนะครับมันมีขนขนบ่มีตัวนี้ มีขนอาจจะบ่ลื่นปานใดนะ พอล้างเสร็จเราก็สิไปพักน้ำไว้แล้วก็สิเอา เอาบักนาวนะครับผ่าไว้ผ่าคือคือปาด ปาดบักนาวใส่ หอยนะครับเพื่อสิให้มัน มันเต็งมันตึงนะครับ มันก็สิ
บางนาวนี่หลังจากแล้วก็บีบบักนาวใส่นะครับพี่น้องพี่โจเพิ่นว่าให้มัน เต่งตึงเนาะครับเนาะ
มันเต็งตึงครับ อ่า สำหรับก่อนจะตำตำน้ำพริกตำน้ำจิ้ม กินกับเนี่ยเราก็ สิเตรียมหอยไว้ก่อน เตรียมหอยแช่ตู้เย็นไว้
ใช่ครับ ของแท้อยู่บ่ต้องดมเบิ่งครับมีกลิ่นอยู่บ่ครับ
โอ้ผ่านแจ๋ว หลังจาก ล้างหอยไปแล้วต่อไปก็สิเป็น ล้างกั้งครับก็คือใส่เกลือ เกลือซอย เพื่อสิบ่ให้มัน ลดความเค็มของอาหารทะเลนะครับ
อืมพี่น้องกั้งนะครับตัวบ่ใหญ่เด้อครับ ประมาณจักโลครับพี่โจ
เงินบ่มีครับได้มาโลเดียวครับ
โลอยู่ชลบุรีเพิ่นขายจั่งใดครับกั้งเนี่ย
ก็แล้วแต่ครับคัน คันบ่ทันตายก็ยัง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 มีชีวิตอยู่ก็ประมาณพันกว่า
เอ้าพี่น้องพันกว่า
พันสี่พันห้าพันแปดก็มี
โลละพันพู้นเด้อครับก็ยังบ่ตายครับ
แต่ว่าตัวนี้ตายแล้วประมาณ ห้าหกร้อยครับ ครับหลังจาก แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ นาทีสองนาที ก็ นำกั้ง ขึ้นมา ใส่ภาชนะเตรียม สำหรับทำ เมนูอื่นต่อไป
เป็นกั้งทอดกระเทียมเลยพี่น้อง
ทอดกระเทียม
กั้งทอดกระเทียม หอมๆกรอบๆนะครับ ความหอมจากกระเทียมนะครับน้ำมันอันร้อนแรง ทอดกั้งหอมๆเหลืองๆกรอบๆพี่น้องมาติดตามนะครับตอนนี้ก็เตรียม วัตถุดิบเรียบร้อยนะครับ จากพี่โจครับ ตอนนี้บ่าวแดงได้กระถินมาเลยพี่น้อง้
โอ
เอาเอามาสองหยอดมันภาษาใจ
หมดสาใจครับพี่น้องโอ้ยนี่
เอามาเป็นงา
กระถินกระถิน
เขามาให้มือเขามาให้
กินกับหอยนะครับนี่กินกับหอยนางรมนะครับ
จะเอาไปใส่อิหยังก่อนบ่าวแดง
อันเพิ่นว่าให้เอามากินกับหอยนางรมนี่ล่ะก็เลยไปจัดมาให้เพิ่นนะครับนี่
อืมเอา เอามาเป็นงาเลยพี่น้อง
คือสิพ่อไอ้เนาะซ้ำนี่เนาะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ว่า จักแล้วว่าเอากระถินมากินกับหอยเนี่ยว่า
ตายดักแนว
ก็เลยจัดมาให้เลยเอ้าเอ้า
ตายดักแนวครับ
นี่ครับหลังจากเขา ทำลายต้นมาแล้ว <laughs> เขาก็มาเก็บเอาหยอนแบบนี้นะครับ
พอดีก็สิเฮ็ดให้มันโป่งหย่อนไหมแม่นบ่
นี่ นี่ให้ให้มันแตกใหม่นะครับเลยทำลาย
แตกไหม
เอาหยอดกระถินมาใส่หอยเลยครับบ่ธรรมดาเอามาเป็นงาพี่น้อง เอามาเป็นงานะครับเลือกเก็บ แบบตามสบายใจเลย
จากธรรมศาสตร์ด้วยครับ
ไอ้ โอ้ ไข่
โอ้ตะไคร้พี่น้องปัดที่โทหัวบักแง่เลยพี่น้องเลย
เอาไว้กินกับหอยครับ มึงดิใหญ่บ่ใหญ่
อันนี้ใส่ ใส่อะไรครับ
ซอยยิกยิก ซอยแต่ไข่ครับกินกับหอยนางรม
พ่อพ่อเขามาเดียว
ใส่ตะไคร้กินกับหอยเลยพี่น้อง
ซอยยิกยิกก็ยิ้มหัวเราะอือ
เข้าเบิ้ลเหรอ
อะไรกัน
เครื่องแกงเครื่อง ผัดนี่แหละครับ
อืม
ข้าวเดียวเบิด ครับบาดนี้บาดที่นี่เฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูเป็นทอดทอดกั้งครับบาดนี้ ทอดกั้งครับบาดนี้
ตาม
โอ้ โอ้โอ้โอ้ดีก็ดีก็
โอ้น้ำมันแตก
โอ้ งามเว้ย
ทะลุภูพายอยู่
โอ้ ตัวก็บ่เบิ่งเว้ย
ว้ายทุนแห้งกันแล้วสร้างกั้ง
นี่ครับกำลัง
ทอด
จะได้ที่ทอดทอด
แต่จนมันเหลืองคือกุ้งนั่น
ทอดกลางเลยพี่น้อง
เลยโอเค
มือทอดกลางครับ
เรียบร้อยครับผม
อะไรครับ
กั้งทอด
อ่าโอ้โหน่ากินมาก
ว่า ว่าสิปิ้งเขากับพ่อผ้าปิ้ง
โอ้น่ากินมาก
สี่
อันนี้คือ พริกเผาครับ
พริกเผานี่สิกินกับหยังครับ
กินกับหอยนางรมครับ
หอยหยัง
หอยนางรม
หอยนางรมโอ้ อยากเห็นตัวหอยเด้
จัดมาไอ้เต้
ตัวหอยอยู่ไหนตัวหอย
ทำให้ป๋าดูหน่อย ป๋าชอบกินหอย
โอ้โห
หอยเป้งๆ
โอ้โห
ใหญ่ๆอวบ
หลังจากก้อนนานี่ เฮาคั่นผักนาวลงไปผักนาวลงไป
อันนี้พร้อมกิน
ครับอันนี้เพื่อเพื่อให้ เพื่อให้มันเต่งตึงเหรอให้มันคายน้ำออกมา
อ๋อ หอยนี่ต้องอวบๆด้วยยังเป็นตะกิน
เฮ้ย
คนกับบ่มีอีกพี่น้องเด็ดขนาด
เอ้ย
ดีค่ะ
หนูหน่อยหนูหน่อย
สาวหน่อยนะคะ ที่เฮามีหอยนางรมนะคะ มากินกันแซ่บๆค่ะ
ฉายาคนสาวหน่อยยี่สิบดีกรี สาวหน่อยยี่สิบดีกรี
น้ำจิ้มมาละค่ะพี่น้องอันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนะคะ
ครับจะไปจิ้มหยังครับ
แซ่บ
จะไปจิ้มกับหยังครับ
อันเดี๋ยวไปแล้วแต่คนมักนะคะใส่กับ หอยนางรมก็ได้
หอยนี่กินดิบๆก็กินสุกกันได้เนาะแซ่บคุณหน่อยเนาะ
หอยดิบก็แซ่บค่ะหอยสุกก็แซ่บด้วยค่ะ
นี่เขาก็มาผัดเครื่องครับเครื่อง เครื่อง นี่ครับ
ผัดหยังครับ
ผัดปลาฉลามครับเขาก็มาผัดเครื่องครับเพราะว่าเครื่องเขาตำไปแล้วนะครับ ผัดเครื่องขัวเครื่อง เครื่องปรุงครับมีน้ำตาลครับแป้งนัวครับ โอชิมิโอชิมิ เดี๋ยว ครับใส่หอยนางรมน้ำครับ ครับ เพื่อความ หอม มักน้ำหน่อยน้ำหลายครับเดี๋ยวแต่ กินกับข้าวก็ต้องใส่น้ำหลายเนี่ยครับ นะครับที่นี่เขาก็ใส่มะเขือครับ เอาเขือลงก่อนครับเพราะว่าปลาเขาลวกแล้วนะครับสุดท้ายเขาจะเอาปลาลงนะครับ นะครับพี่น้องหลังจากมะเขือเขาได้ที่แล้วนะครับอ่อนตัวแล้วเขาก็เอาเนื้อปลาลงนะครับที่นี่ครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าความนัวความแซ่บโอเคแล้วครับเพียงแต่ว่าผัดให้มันเข้ากันซื่อๆนะครับ หัวเราะผ้าเขาก็ลงนะครับ ทีหลัง ก็ว่าได้ที่แล้ว สุดท้ายคือใบมะกรูด
จริงก็ใส่แต่แต่
เมียน เทียบกับลง
เที่ยวซ่านไปแล้วนะ
ผู้เชี่ยวชาญมาเสี่ยมไหมเนี่ยครับผู้เชี่ยวชาญ สุกแล้วครับสุกแล้ว
อีหยังครับนี่อีหยังครับ
ผัดปลาฉลามครับ ดูหน้าตาดูหน้าตา จานมาจานมา
เซ่มันเอาก็มีปลาฉลาม
ฉลามทะเลหรือฉลามเซ่
เอลซี่ครับเนี่ย
มามามาแต่ผู้นาครับผู้นาเพิ่นไป ยามทั้งครอบครัวเพิ่นมันเอามาฝากครับ
พ่อนายโจ้ป่ะครับ
ครับครับผม
พยายามหน้าทงหน่อย
ครับเพราะเฮาแซ่บซี่เฮาบ่มีครับ
เสียโจนะครับพี่น้องเสียโจครับเสียโจ ไปร้าน ฉลามครับ
ใช้หนอกุก
คนคนโศกคนหมานเพิ่น
บอกคือคือมือสั่นเนี่ยกุก
โอ้ยบ่ทันได้เปียกเลยยังไปเลย
โอ้ย
มีอาหารพิเศษมาจาก ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย นี่เขาเรียกว่ากั้ง กั้งตระกูลเดียวกันล่ะครับกุ้ง นอกจากนี้แล้วก็มีสัตว์ใหญ่ได้แบบนี้ ฉลามผัดชา ที่เด็ด อันนี้ก็คือหอยนางรม ซึ่งจะเพิ่มฮอร์โมนทั้งเพศพอสมควรอยู่
หอยประเภทนี้บ่มีขนบ่ครับ
ขนบ่มี ตัวนี้เวลา กินนี่โอ้ย ต้องทำงานได้ต้องทำงาน
นะพี่น้องกินบัดนี้จานฝากเน็ตในกล่อง
เข้ามาเข้ามา
ก็มีผักผักกระถิน กระถินริมรั้ว เป็นองค์ประกอบ
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ขออยากกินนะครับขอขอปิดกล่องไว้ซ้ำนี้แล้วครับผม สวัสดีครับ